กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการ The People Show ค่ะ ช่วงนี้แหละค่ะ ได้เวลาของแขกรับเชิญของใหม่แล้ว
ครับ
เคยได้ยินกันหรือเปล่าพี่เป้เคยได้ยินไหมเขาบอกว่าที่พ่อแม่มักจะบอกกับเราเสมอว่าถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดี มีเงินมีทองให้เรียนสูงๆ
ครับ อา ใช่แน่นอน
อาจจะทำให้เรามีงานดีๆนะคะมีเงินมีทองเข้ามา แต่ว่าคือมันอาจจะใช้ได้กับคนบางคน แต่ในลักษณะของคนบางคนที่เขาอาจจะรู้สึกว่าอาจจะไม่มีโอกาสหรือว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะใฝ่ในเรื่องของการเรียนอยากจะทำมาหากิน
อืม
เพื่ออาจจะต้องเลี้ยงชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างแขกรับเชิญของไหมวันนี้ค่ะที่ได้เกริ่นไว้ว่าจบม
อือๆๆ
หก แต่ว่าปัจจุบันนะคะมีรายได้
อืม
หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือน
โอ้โฮ
อืมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าจริงๆการศึกษาก็สำคัญแต่ขึ้นอยู่กับแล้วแต่กรณีไปนะคะวันนี้ค่ะจะมาเล่าประสบการณ์ในชีวิตนะคะต้องเชิญมาเลยว่าเฮ้ยทำยังไงให้ประสบความสำเร็จและมีรายได้จากออนไลน์เขาบอกเลยนะว่าเขาเนี่ยทำได้เราก็ทำได้เช่นกันวันนี้เลยมาแบ่งเรื่องราวให้เราได้ฟังกันค่ะพบกับคุณกุลนะคะคุณกุลชยาวีตั้งปัญญาค่ะ
ครับ อา สวัสดีครับ คุณกุลครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหนี่แหละค่ะแขกรับเชิญของดิฉัน
เชิญเลยครับ อืม คือผมว่าจบ ม. หก ใน ในยุคปัจจุบันคนอาจจะ อาจจะไม่
อึ้งอึ้งหน่อยไหม
ไม่ ผมว่า ผมมองว่าเดี๋ยวเนี้ยคนอาจจะไม่ได้ถือเรื่องวุฒิมากสักเท่าไร
เออใช่
ถ้า ถ้าเทียบกับยุคหนึ่งที่เรามีค่านิยมว่า โอ้โฮ ต้องจบปริญญานะ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เออเออเออ
เอ่อ คุณกุล คุณกุล โทษทีนะครับ ปัจจุบันอายุเท่าไรครับ?
ค่ะ อายุ สี่สิบสาม เดือนหน้าก็ ส อีก สอง เดือน สี่สิบสี่ แล้วค่ะ
อ๋อ ผมว่าน่าจะเป็นใน Gen ที่ว่าคนก็คาดหวังว่าต้องเรียนจบปริญญา
ใช่ค่ะ
อ่า Gen เนี่ย ถ้า Gen
ใช่
ในใน
เนี่ย
ใช่
วัยเราใช่ค่ะ
ใช่ไหม?
เวลาไปไปไปที่ไหนจบม
ใช่
หกเลยได้หกเจ็ดหลักจริงๆเหรอคุณกุล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ดูรู้แบบนึกไม่ออกเลยเฮ้ยจริงเหรอคะทำไมทำไมอะไรที่ทำให้แบบโอเคเรียนจบแค่นั้นแล้วก็ตัดสินใจทำงานเลยเพราะอะไร
จริงค่ะ
อืม
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่า เอ่อ ตอนเด็ก ๆ เนี่ยเรา
ค่ะ
แม่เสียตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็เราก็อาศัยอยู่กับพี่สาวที่ดูแลเรา
อืม
ทีเนี้ยเรียนมาสักระยะหนึ่ง เพราะว่าพี่สาวเป็นคนซัปพอร์ตเรา ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วพอมาสักระยะหนึ่งพี่สาวเขาก็เริ่มมีครอบครัว ทีนี้เราก็แบบ
อืม
รู้สึกไม่อยากเป็นภาระให้กับพี่
อืม
อาแล้วทีนี้เราก็เลยออกมาหางานทำ มาหาอะไรขายที่มันพอจะมีรายได้ เดี๋ยวค่อยกลับไปเรียนต่ออา ตอนนั้นคิดอย่างงั้นนะคะ
อ๋อ
อ่า แต่ แล้วพอต่อมาก็ เราก็หาขายของ ขายนู่นขายนี่ แล้วก็ ต่อมาก็คือได้ไปขายของที่ตลาดนัด
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นขายอะไรอะเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้า ใช่ค่ะ
เรื่อง เรื่องที่เล่าอยู่นี่ก็
ขายเสื้อผ้า
ยี่สิบ ปีที่แล้วได้ไหม หรือ
หรือว่ากี่ปีแล้วคะ
สมัยสาว
เอ่อ คือก่อนหน้านั้นทำงานมาหลายอย่างมาก
ๆ อ๋อ คือเราไม่เรียน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเออ
เพราะว่าเป็นภาระรู้สึกว่าเป็นภาระก็เลยตัดสินใจมุ่งมั่นทำงานขายก็
ใช่ค่ะ
ขาย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นงานพวกขาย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 ไหม
ของ
ใช่ค่ะก็ขาย
หรือว่าเป็นงานบริการ
ขายอย่างเดียวเลย
อ๋อ
อ๋อเป็น
ค่ะ
เป็นลักษณะแบบอาชีพอิสระ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ขายของไปเรื่อย มีอะไรที่ขายได้เราก็ขาย
ใช่ใช่
ๆส่วนใหญ่ไป่ขายตลาดนัดเหรอครับ?
ใช ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ขาย ท ที่แบบ ใครอยากได้อะไรเราก็ไปนัดมา ไปถามว่าเพื่อนอยากได้อะไร
อืมอือ ๆ ๆ ๆ
เราก็ไปเอามาขาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาบอกว่าจริงๆ พวกแม่ค้าหรือว่าคนขายของตลาดนัดนี่รวยนะ
ใช่ เงินเยอะนะ
ตอนนั้นรายได้เป็นไงพี่กุล
ก็ตอนแรกดีนะคะคุณไหม
ค่ะ
ซิ ทีเนี้ยมัน มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ
สถานที่นะคะ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสถานที่
อ๋อ
อ่าแล้วเราก็เลย
อืม
อา อันนี้ก็เป็นอีก หนึ่ง อาชีพหนึ่งที่คุณเคยขายนะคะ
ก็ขายเหมือนกัน
อา แล้วก็ต่อมา ตอนแรกอะคุณมาขายตลาดนัดก่อนทีเนี้ยตลาดนัดมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานที่
ครับ เออ
อืม
ที่มันแบบ <tsk> เราไม่สามารถเลือกได้อะค่ะ มัน มันจะเป็นที่ที่
ให้จับแผงบ่อยๆ อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ตลาดนัดเปิดท้าย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วที่ที่เขาเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เนี่ย บางทีก็เป็นที่แบบขี้ฝุ่นน่ะค่ะถ้าฝนตกลงมาก็แฉะ
อืม
แล้วก็เละ
เออใช่
ถ้า
นี่ไง
ๆ
ฝนไม่ตก
อย่างเงี้ย
ฝุ่นก็ ล ก็คลุ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คนก็ไม่เดินแล้ว
อืมๆ
เออ มันก็ลำบากเนาะ
ช่วงหลังค่ะ ช่วงหลังรายได้ก็เริ่มตก เราก็เลยเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
เอาอะไรดีที่มัน <tsk> ไม่ต้องมาเลือกสถานที่
ค่ะ
ก็เลยมาขายของออนไลน์ ขายของออนไลน์ยี่ห้อหนึ่งก่อนนะคะที่มันต้องสต๊อกสินค้า
อืม ครับ
อืม
อา
สต็อกหนักไหมพี่กุล
หนักค่ะ
เหรอ
หลายแสนเลย
โอ้โฮ
โอ้โฮเป็นเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ
หลายแสนนะคะ
อ๋อ
อะไรครับ บำรุงหน้า
ตอนนั้นใช่บำรุงหน้า
อะไรพวกเนี้ยเหรอ?
อืมค่ะ
ค่ะ อ่า แล้วทีเนี้ยเราก็เริ่มเห็นวิกฤตแล้วว่า ถ้ามันมีวิกฤตเข้ามาเนี่ย เราจะแย่นะ ท เพราะมันต้อง
อืม
ต้องสต๊อกหลายแสนนะคะ เพราะว่า ก็คือเริ่ม เริ่มวิกฤตแล้ว ทุนเริ่มจม ทีนี้เราก็มามองหาโอกาสใหม่
อืม ครับ
อืม
เอ๊ะ อะไรที่มันไม่ต้องสต๊อก
ค่ะ
อา แล้วตอนนั้นน่ะ ความรู้เราก็ไม่ใช่ว่าดีนะในเรื่องออนไลน์
อืม อืม
ไม่รู้เรื่องเลยทีนี้
นี่กี่ปีก่อนครับเนี่ยคุณกุล
อันนี้เมื่อ สอง ปีที่แล้วค่ะ
สอง ปีที่แล้วก็ช่วงโควิดพอดี
อืม
ก่อนโควิดนิดหนึ่งค่ะ
ก่อนโควิดคุณไปสต๊อกของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส เพื่อ เพื่อมาขายออนไลน์
ค่ะ
อืม
แล้วก็ขาย ขายได้ไหม?
ขายได้แต่ไม่ค่อยดีเท่าไร เริ่มตอนนั้นคืออู่ฮั่นเริ่มมีโควิดแล้ว
อ
อืม
แล้วกุลก็คาดเดาไว้ว่า
ืม
มันน่าจะมาไทย
ครับ
<chuckles> เออ
แล้วทำ
ค่ะ
คือจริงๆอะถ้าโควิดหรือโควิดเข้ามาเขาบอกว่าออนไลน์อะมันจะดี
ไงอะ?
แต่ว่าคืออันนี้แสดงว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันจะดีเสมอไปที่เป็นออนไลน์
เออ
ถูกต้องค่ะถูกต้
เหรอคะ อืม
คนก็ตกใจด้วยไหม
องๆใช
พอโควิดมาใหม่
่
ๆ ไม่กล้าใช้เงินกัน เพราะอะไรก็ล็อก
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ๆๆ ใช่ไหม?
แล้วช่วงนั้นก็คือแฟนก็เลย เอ่อ ไปหางานทำเป็นเซลส์นะคะ ส่วนเราก็เริ่มแบบมี มีน้องด้วย เราก็เลยต้อง
อ๋อ
ต้องอยู่บ้านเพื่อที่จะเลี้ยงลูก แล้วก็ทำยังไงที่จะหารายได้เข้ามา
อืม
อา ทีนี้เราก็มีอยู่วันหนึ่งเราก็เลื่อน เลื่อนเฟซบุ๊กไปเจอ
ค่ะ
อา ไปเจอคอร์สออนไลน์คอร์สหนึ่งค่ะ
อืม
ที่เขาบอกว่าสอนขายของออนไลน์
อืม
แล้วสอนตั้งแต่พื้นฐานจนทำเป็น
อือฮึ
แล้วจะมีรายได้ หก หลัก อา
ซึ่งตอนนั้นเราก็ขายอยู่แล้ว เลยกะว่าจะเรียนมาต่อยอดของเราไหม
ใช่ ถูกต้อง
อื
อ๋อ เรามี
กะว่าจะเอา
ม
สินค้าในมือไง
มาต่อยอดใช่เพราะว่าเรา
ใช่ไหมคะ
เพราะสต็อกเราเต็มเลย
ใช่ค่ะ
สต็
เออ
ใช่ๆๆๆใช่
อกเราเยอะมาก ยังขายไม่ออกอ่ะเดี๋ยว แล้วแล้วก่อนหน้านั้นที่เราไปสต็อกของอ่ะบริษัทนั้นเขาไม่มีหลักสูตรที่มา train เราแบบนี้เหรอ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีค่ะ
คือฟิลเป็นตัวแทนใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
พี่กุลอ๋อ
เป็นตัวแทน แล้วทีนี้ก็
ค่ะ
เราก็มาเจอคอร์สคอร์สหนึ่งนะคะ ชื่อว่าคอร์สออนไลน์เก้าสิบแปด
อืม
บาทค่ะ อืม
ราคาดี
ราคาดีแล้วเราก็เลยเข้ามาศึกษา
อืม
แล้วก็เรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็ทำได้จริง ๆ ค่ะ
อืม
ช่วงเดือนแรกนะคะที่ทำเลยอะได้ หกหมื่น เลยค่ะ
ห
เหรอ
คุณก็ตกใจ
า
ใช่ค่ะ ก็ตกใจเลย
เดือนแรกหกหมื่นอ่าอย่างนี้สิ่งที่คุณกุลไปเรียนเนี่ยที่บอกว่าเราไปเลื่อนเจอใน
ค่ะ ค่ะ
Facebook ว่าเขาสอนออนไลน์เขาสอนอะไรคุณกุลบ้าง
ค่ะ ก็มีการ อ่า สร้างหน้าร้านบนโลกออนไลน์นะคะ ก็คือสร้างเพจนี่แหละค่ะ
เออ
อา
ครับ
ก็คือเป็นร้านเสมือนที่อยู่บนโลกออนไลน์
โอเค
ค่ะ
ทำหน้าร้านในออนไลน์
อืม ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ต่อมาก็จะสอนในการยิง Ad
ยิง ad
ยิง Ad โฆษณา ก็คือทำยังไงให้หน้าร้านเราไปโผล่ที่เฟซบุ๊กคนอื่น
เออ
อืม
ที่เราไม่รู้จัก
แล้วต้องน่าสนใจด้วยนะ เขาจะได้กด
อืมอืมอืม
ค่ะใช่ค่ะ
ดูอืม ค่ะ
แล้วก็จะมีเทคนิคในการขายของออนไลน์ ทำยังไงให้ได้ หนึ่งร้อย ออร์เดอร์ หนึ่งหมื่น ออร์เดอร์ หนึ่ง เขาเรียกอะไรอะ ให้ได้หลา หลักหมื่นออร์เดอร์ หลักหมื่น ไอ้ของการขายอะค่ะ อา
อืม
อืม
เขาจะมีเทคนิคสอนให้ค่ะ
ค่ะ
กี่วิชาตอนนั้นที่คุณกุลเรียน
อืม ก็เยอะอยู่ค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของการสอนไอจี ขายของบนโลก บนไอจี แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ
ตอนนั้นพี่กุลเรียนเท่าไหร่นะ
เก้าสิบแปดบาทค่ะ
เก้าสิบแปดบาท
โอ้เก้าสิบแปด บาทสอนขนาดนี้
แล้วแล้วแล้วหมายถึงว่าพอเรียนเสร็จปั๊บเอาไปใช้ไปทดลองเดือนแรกนี่กลับมาหกหมื่นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห เฮ้ย ใครหัวอกเดียวกันตอนนี้มีสินค้าเหลือเต็มสต็อกนะคะ หรือว่า เฮ้ย ทำยังไงดี กองสต็อกฉันเต็มบ้านเลย คุณต้องไปเรียนออนไลน์แล้วนะ คุณต้องสแกนคิว
ใช่ค่ะ
อาร์ code ที่ขึ้นให้ด้านหน้าจอนี้นะคะ
อาค่ะ
บอกเลยนะคะแล้วก็
ครับ
add นะคะ ไลน์นะคะ แอท เค ดับเบิล โอ เอ็นนะคะเก้าสิบแปดค่ะหรือว่าโทรมาได้นะคะ
อืมอืม ครับ
ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า หก สาม เก้า สาม เก้า เจ็ด นั่นเองนะคะ อย่าลืมส่งสติกเกอร์มาด้วย
อ่า ครับอ่ะอย่างของของคุณกุลเองเนี่ยอ่าจริงๆแล้วตั้งใจจะไปเรียนเอาวิชามาขายของอีกยี่ห้อหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วพอเดือนแรกที่บอก หกหมื่น เนี่ยขายของยี่ห้อที่ตัวเองสต็อกของหรือว่าขายของ The iCon เพราะว่าอันนี้คือคอร์สของ
อาของ
The iCon
ของ ของที่สต๊อกอยู่ค่ะ
อ๋อหกหมื่นนี่คือคุณเอาวิชาที่คุณไปเรียนมาเนี่ยห้าหกวิชา
ค่ะ ค่ะ
เอาไปขายของที่สต็อกเพราะต้องเคลียร์จะได้มีกระแสเงินสด
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
แล้วก็ขายได้จริงๆ
ค่ะถูกต้อง
โคตรคุ้มลงทุนแค่เก้าสิบแปดบาท
ค่ะ
แล้ว
เนี่ยเนี่ยผมผมว่าเนี่ยอันเนี้ย
เออ
เป็นเป็นแนวทางที่ดีนะเพราะเขาไม่ได้บังคับคุณนี่
ค่ะ อืม
ไม่ได้
อืม
ใช่ไหมว่า
บังคับค่ะ
ว่าคุณมาเรียนเก้าสิบแปดบาทคุณมีเงื่อนไขคุณต้องขายของชั้นเท่านั้น
ไม่จำเป็น
เออ
เขาไม่เขาไม่ได้บังคับเราใช่ไหม
เลยค่ะไม่จำเป็นไม่ ค ไม่บังคับค่ะ
คุณมีอะไรคุณอยากจะไปขายขายประกันขายสินค้าขายอาหารเอาเทคนิคพวกเนี้ยไปปรับใช้ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ค่ะ
โอ้ ดีมากเลย
โอ
อือ้ฮึ
อื้อฮือ
นี่อะไรเนี่ยคุณกุลนี่อะไรฮะ
อันนี้หลังจากที่เคลียร์สต็อกเสร็จแล้วนะ
ค่ะ
เออ
คะแล้วก็มา มาลุยเต็มตัวกับของบริษัทนี้ค่ะซึ่ง
เออ
ต้องบอกก่อนว่า ถ้าเราไม่มีสินค้านะคะแล้วเราอยากขายตรงนี้
ครับ
เราก็มาขายกับทาง The iCon ได้เลยค่ะ
อ๋ออันเก่า
อืม
อา
คุณเคลียร์หมดไหมสรุป
ใช่ค่ะเคลียร์หมดหมดค่ะ
ขายหมดเกลี้ยงเลย จาก
โอ้โฮ
หมดแล้ว
ออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
ขายเกลี้ยงเสร็จแล้วเราขี้เกียจสต็อกแล้วเราก็เลยบอกเฮ้ยไอคอนสินค้าเขาก็โอเคมีชื่อ
ค่ะ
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 ไม่อยากสต็อกเลยมาทำไอคอน
ใช่ ถูกต้
แล้วเป็นไงนี่นี่นี่กี่กี่เดือนกี่ปีฮะเนี่ย
องๆอา ตอนนี้ยอดขายของคุณอยู่ที่ หกสิบสามล้าน แล้วค่ะ
ฮะ
อา
ทำ ทำมานานหรือยังพี่กุล
ก็ร่วม สอง ปีกว่าค่ะ
ร่วมสอง
โอ้โ
อือฮึ
โอ้โหก็ก็ก็คือวิกฤตโควิดเนี่ยคุณกุล
ฮ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ว่างแล้วก็เลยมาลุยนี่เต็มเต็ม
ใช่ค่ะ
ยอดขายหกสิบสามล้านข้างล่างล่ะข้างล่างข้างล่างอะไรล้าน
ข้าง
ล้านหนึ่งอะไรคะ?
ล้านล้าน
อันนี้ยอด ยอดเดือนนี้ค่ะ ยอดปัจจุบัน ของเดือนนี้ เฉพาะเดือนนี้ค่ะ
หนึ่งล้าน
ค่ะ
หมายถึงนี่ยอดขายเหรอฮะ
ยอดขายเดือนนี้ค่ะ
หนึ่งล้านเก้าพันกว่าบาท
ค่ะ
กำไรเหรอ
ไม่ ๆอันนี้
ไม่ยอดขายใช่ไหม
อะไรนะ
เฉพาะเดือนนี้ค่ะ เฉพาะเดือนนี้ยังไม่จบเดือนค่ะ
โอ
อืม
ค่ะ
้ล้านกว่าบาทนี่เราเราเหลือกำไรเข้ากระเป๋าเท่าไหร่พี่กุล
เอ่อ ยังไม่สิ้นสุดนะคะเพราะว่าต้อง
เออเออเออ
ต้องสิ้นเดือนรอสิ้นเดือนก่อน
อ๋อมัน เราจะได้รู้ยอดที่แน่ไงพี่เป้
ใช่ค่ะ เขาจะมีส่วนกำไรมาให้อีกค่ะ
โอ้อ่า
โอ้โฮ
อือฮึ
ประมาณการพี่กุลตัวเลขมันโชว์มาขนาดนี้แล้ว
ที่ผ่านมา อา ตอนนี้ ณปัจจุบันรายได้
ก็
เออ
ค่ะ
ของไอคอนอยู่เท่าไรของพี่กุล
ก็ หก หลักต่อเดือนค่ะ
โอ้โหชีวิตเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนค่ะ
<chuckles> ซี้ดเลยอะ
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไปยังไงวะพี่
เปลี่ยน ก็เรามีลูกเนาะ
อืม
อืม
ค่าใช้จ่ายหลายอย่างก็มาอยู่ที่เรา เพราะว่า
ค่ะ
แฟนก็มีปัญหาตอนที่โควิด เขาก็โดนบีบออกจากงาน
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของค่าบ้าน ค่ารถก็
อยู่ดี ๆ เราก็แกร่งเป็นเสาหลักขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
ลูกมาด้วยเนี่ยฮะตัวเล็กมานี่หน่อยตัวเล็กมานี่หน่อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงเปล่า?
มาหาแม่นิดนึง มาหาแม่นิดนึงเออมาเลยมาเลยลูกลูกมาด้วยชื่ออะไรนะฮะมาเลยลูกมาเล
<laughs> โอ้โ
การ์ตูน
ย
ฮ
ค่ะ
ไม่ต้องเขินอ่ามาหาแม่หน่อยมาหา
อา
<laughs>
แม่เอ
อา
โอ
อ
สวัสดีครับสวัสดี
๊ย
สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
ครับก่อนสวัสดีครับคน
อะไรอ๋อหวัดดี
ผู้ชมหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้หวัดดีค่ะโอ้
โอ้นี่นี่สวัสดีท่านผู้ชมด้วยท่านผู้ชม
อาสวัสดีค่ะสวัสดีกล้องด้วย อาสวัสดีทั้ง
สวัสดีกล้อง
ครับ
น้องงงว่าสวัสดีกล้องทำไม
เฮ้ย
<laughs> คนดูคนดูก็อยู่ในกล้องลูก
เขาเขินอยู่
อืม
น้องน้องอะไรนะฮะ
พี่เป้เขาเขิน ชื่ออะไรคะ?
การ์ตูนค่ะ
การ์ตูนอายุ
อ๋อ
ค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
การ์ตูน
สี่ ขวบค่ะ
สี่ขวบ
พี่กุลมีลูกกี่คนอะ
สาม คนค่ะ
อ๋อโอ้โฮ
โอ้โหนี่คนเล็กอะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้คนเล็ก
คือทุกวันนี้ออนไลน์เพียวๆเลย
เออเออ ๆๆ
ใช่
ที่เลี้ยงชีพเราและครอบครัว
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โห
จริง ๆ จริง ๆ คนลูก ลูก สาม คน
ค่ะ
ภาระเยอะนะ ค่าใช้
เหนื่อยนะ
ภาระเยอะใช
จ่ายเยอะนะแล้วแล้ว
ของคุณกี่คนนะหนึ่งก็
่
แล้วแล้ววัยเออ
เหนื่อยแล้วเนาะ
ของผมคนเดียวผมยัง ยังรู้สึกว่าต้อง ต้องตั้งใจทำมาหากินอะ
ค่ะ
เนาะ เพราะว่าเราก็อยากเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดไง
ค่ะและเมื่อวันนี้นะคะความสำเร็จของพี่กุลชัด
ถูกต้อง
อืม
มากภาพใหญ่มากคือถือว่ามั่นคงแหละถ้าเทียบกันกับโอกาสหลายๆอย่างที่แบบคนทั่วไปอาจจะไม่ได้รับมาแต่ว่าเราคือคนที่ได้รับโอกาสครั้งนี้กลับมา
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราพร้อมที่จะถ่ายทอดให้คนอื่น
ใช่ ถูกต้อง
ด้วยด้วยประสบการณ์ของเราเหรอคะ
ใช่ค่ะก็ตรงนี้นะคะ
อืม
คุณอยากจะส่งต่อแล้วก็แบ่งปันนะคะว่า
ค่ะ
ใครก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้มีโอกาสจบสูง หรือว่าจะจบสูงนะคะตอน
อืม
อืม
นี้ไม่สำคัญแล้วค่ะ เรา ไม่ว่าเราจะมาจากที่ไหนนะคะหรือว่าจบอะไรมา
อืม
ครับ
ขอเพียงเรามีความฝันแล้วก็มีเป้าหมาย
ค่ะ
อ่า คอร์สออนไลน์อันนี้แหละที่จะเปิดโอกาสให้กับเรานะคะ
อืม
แล้วก็คุณหวังว่าคอร์สนี้นะคะจะ เอ่อ เป็นสิ่งที่เปิดโอกาส เอ่อ เหมือนกับที่คุณได้รับอะค่ะ จะได้ ทุกคนจะได้รับโอกาส
ค่ะ
อืม
ดี ๆ แบบคุณ
อืม
ตอนนี้กับคอร์สออนไลน์แบบนี้ค่ะ
อืมค่ะซึ่ง
ครับ
อืม
วันนี้นะคะคอร์สนี้เนี่ยราคาเดิมเลยอย่างที่พี่กุลเนี่ยเคยเรียนมาได้ราคานี้พี่กุลก็เลยอยากจะถ่ายทอดราคานี้เพราะว่าเป็นราคาที่โอเคจับต้องได้แล้วก็ได้แบบเต็มๆเลยนั่นคือเก้าสิบแปดบาทสอนหก
ค่ะ ใช่ค่ะ
หกอย่าง
หกวิชา หกวันหก
หก
วิชา
ค่ะวิชาอะไรบ้างคะหนึ่ง
ก็คือสอนสร้างเพจ ก็คือสร้างหน้าร้านบนโลกออนไลน์
ค่ะ
แล้วก็
สอง
การยิง Ad โฆษณานะคะ
ค่ะ
คือการโพรโมตเพจนั่นเองแล้วก็เทคนิคในการทำออนไลน์ยังไงให้ได้ออร์เดอร์
ค่ะ ค่ะ
เป็น ร้อย บ้าน พัน บ้าน อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขายของออนไลน์ เอ่อ เขาเรียกว่าขายปลีกไอจีอา
ค่ะ
แล้วก็วิชา TikTok นะคะ สร้างเงินจาก
อืม
TikTok อา
ค่ะ
แล้วก็อีกวิชาหนึ่งที่แม่ค้าออนไลน์ไม่ควรพลาด ก็คือการแต่งภาพแล้วก็วิดีโอเพื่อที่จะเอา
อืม
อืม
ไปลงหน้าร้านของเรานั่นเองค่ะ
โอ้โหครบเลยนะคะหกวัน
อือฮึ หกวิชาค่ะ
หกวิชาเรียนออนไลน์นะคะวันนี้เนี่ยคอร์สเพียงแค่เก้าสิบแปดบาทเท่านั้นแต่ว่าวันนี้พี่กุลก็เป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้รับโอกาสดีๆแบบนี้วันนี้ก็เลยอยากจะส่งต่อนะคะหนึ่งร้อยท่านแรกหรือว่าสายแรกหรือว่าหนึ่งร้อยคนแรกที่ทักมาตามช่องทางที่เราขึ้นให้ไม่ว่าจะเป็นสแกน
ค่ะ อา
คิว อาร์ Code นะคะหรือว่า
ค่ะ
ไลน์ แอดและเบอร์โทรเรียนฟรีไปเลย
ได้เลยค่ะปกตินะคะต้องบอกก่อนว่าเนื้อหานะคะที่เราสอนเนี่ยเป็นราคาหลัก
อืม
เก้าพันแปดร้อย นะคะ
ครับ
อืม
คุณไหม อา แต่เราพิเศษนะคะเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทอา
ค่ะ
แล้วยังไม่พอเฉพาะรายการ People Show วันนี้นะคะ
ค่ะ
พิเศษ ร้อย ท่านแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ค่ะ อา เรียนฟรีค่ะ
อ
เยื้ ร้อยคนแรกเรียนฟรี
ม
ท่านผู้ชม จะโทร จะ add ไลน์ จะสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ท่านผู้ชมรีบนิดนึง ผมไม่อยากให้ท่านเสีย เก้าสิบแปด บาท ถึงแม้ว่า เก้าสิบแปด บาท มันก็ถูกจะแย่แล้วสำหรับสิ่งที่เราได้เรียนมานะฮะ
ใช่
แต่ว่าฟรีดีที่สุด
ถูกต้อง
<laughs> แอด คุณ เก้าสิบแปด นะฮะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก สาม เก้า สาม เก้า เจ็ด นะฮะหรือว่า
ค่ะ
คิว อาร์ Code ก็ได้ แล้วทักสติกเกอร์นิดนึง
อืม
ค่ะ
นะฮะ
นะคะ มี อีบุ๊กให้ด้วยนะ โอ้โฮ เป็นคัมภีร์เอาไปเรียนรู้กันเลย
อามี E-book ด้วยนะคะ
ครับ ทุกวันนี้แบ่งเวลาพาลูกเที่ยวสบายเลยดิฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ต้องไปคอยอยู่ตามตลาดนัด
ใช่ๆขายที่ไหนก็ได้ทำอะไร
หรือว่า โอ้โห
คือพาลูกไปเที่ยว ไปไหนเราก็ขายได้ค่ะ
ดีไหมลูกดีไหม แม่ขายออนไลน์ดีไหม
อา
เออ
แม่พาไปเที่ยวบ่อยไหม แม่ซื้อของของเล่นให้เยอะไหม
ค่ะ
นี่โอ้สบายเลยสบาย
โอ้โฮ เด็กเขาบอกเด็กไม่โกหกเลยนะ
เออ สบายเลยก็แหมเดือนหนึ่งหกหลัก ลูกอยากได้อะไรจัดไป
โอ้ ดีมากเลยนะคะ แล้วนี่นะคะก็คือบทพิสูจน์ของความสำเร็จของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่บอกว่าจริงๆการศึกษามันก็สำคัญ แต่ณวันนี้ถ้าเราไม่มีโอกาส เราก็สามารถที่จะคว้าเงินหลักแสน หลักล้านมาให้ลูกแล้วก็ครอบครัวได้
อืม
วันนี้พี่กุลนะคะคือต้นแบบของตัวอย่างที่ดีที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณพี่กุลมากๆเลยค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ